สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรองเท้าวิ่ง mizuno wave inspire 16 นะครับ คู่นี้ผมได้มาจากการสั่งซื้อจากร้านดังในกรุงเทพนะครับ ร้านนี้ผมใช้บริการบ่อยนะครับแถวศรีนครินทร์ก็อยู่ในช่วงราคาพอดีนะครับ ตัวเองเป็นคนเท้าล้มนะครับ ก็เลยอยากได้รองเท้าสาย support แล้วก็ Stability เอามาใส่ long run นะครับ สัก pace 6ถึง6ครึ่งนะครับ ก็เลยไปสนใจเจ้า mizuno wave inspire 16 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ เป็นอย่างไร เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ เมื่อเปิดกล่องขึ้นมานะครับ ก็จะพบกับรองเท้า mizuno wave inspire 16 นะครับ สีนี้เป็นสีจะพูดว่าไงดีอะสีเทาเนาะ สีเทานะครับหยิบขึ้นมานะครับ รองเท้ามีน้ำหนักพอสมควรนะครับ พอสมควรเก็บไปก่อนนะครับ ตามแนบฉบับของรองเท้าที่สาย support นะครับผมมาสนใจนะครับรองเท้า Mizuno นะครับ เพราะว่าก็หาข้อมูลนะครับ มาพอสักพักหนึ่งนะครับถือว่าเป็นมาตรฐานญี่ปุ่น หลายกระแสบอกว่าญี่ปุ่น QC มาตรฐานดีนะครับ ก็เลยมีความสนใจแบรนด์ยี่ห้อนี้ ปกติไม่เคยใส่นะครับ Mizuno ใส่แต่Hoka นะครับ Adidas นะครับ แล้วก็Brooks นะครับพวกนี้แล้วก็ New Balance นะครับดูรองเท้ากันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับหน้าผ้านะครับได้ไซส์นี้ไซส์ 10.5 US นะครับหรือ 28.5 เซนนะครับหน้าผ้าของ mizuno wave inspire 16 นั้นเป็นผ้า mesh นะครับโอ้มีความหนานุ่มนะครับ นุ่มสบายนะครับตรงนี้ ถือว่านุ่มพอใช้ได้ทีเดียวนะครับ เป็นปกติของผ้า mesh ทั่วไปนะครับ ลิ้นรองเท้าตรงนี้นะครับ มีความหนานุ่มนะครับ นุ่มมากเลยนะครับส่งรองเท้าอาจดูรถถังรถถังหน่อยนะครับ ตามภาษาของรองเท้าสาย Stability นะครับ ตรงนี้มีชื่อรุ่น Wave Inspire 16 นะครับ ในส่วนด้านหลัง Heel Counter นะครับ แล้วก็ Heel Cup จะมีกิมมิคเล็กๆนะครับ เขียนเลข 16 ซ่อนไว้ตรงนี้ ถัดมาด้านหลังนะครับ เป็นตรายี่ห้อ Mizuno อย่างชัดเจนนะครับ ต่อมาในส่วนของ midsole นะครับ midsole นั้นเป็นโฟมนะครับ U4X นะครับ หรือ U4IC นะครับ อยู่ชั้นบนนะครับ ชั้นบนวางยาวตลอดด้านบนตรงนี้นะครับ ในส่วนด้านล่างตรงนี้เป็น U4XX นะครับ หรือ U4ICX นะครับ ตรงนี้ นะครับ มีเทคโนโลยี Wave นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นแผ่นที่ทำมาจากพลาสติก Pebax นะครับ Pebax นะครับก็คือพลาสติกที่ ให้ความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเบาช่วยในการดีดเด้ง นะครับ มีแรงส่งนะครับทั้งสองข้าง ในรุ่นนี้เป็น Wave Inspire 16 นะครับ จะมีพลาสติก Pebax นี้มาในรูปของ fan shape นะครับหรือรูปพัด ในส่วนนี้จะช่วยป้องกันเท้าล้มนะครับจะช่วยป้องกันเท้าล้มในบริเวณนี้ นะครับ ตรงนี้มีตรา Mizuno นะครับทำไว้อย่างสวยงามนะครับ ถัดมาในส่วนของ insole นะครับ insole ในส่วนของ insole นั้นนะครับเป็นสี เขียวๆเนาะนะครับมีความหนานุ่ม นะครับน่าจะเป็น insole ที่ถือว่าทำมาดี ใส่ใจรายละเอียดนะครับนุ่มมากเลยนะครับ เก็บงานมาอย่างดีนะครับ ตรงนี้มีตรา Mizuno อยู่ นะครับให้สังเกตนะครับด้านล่างก็ประทับตรา Mizuno เช่นเดียวกัน นะครับสังเกตดูความนุ่มนะครับผมจับนะครับบีบได้นุ่ม ไม่แน่ใจว่าเป็นของ Ortholite หรือเปล่านะครับแต่วัสดุชนิดเดียวกัน นะครับ ด้านล่างนะครับรองเท้าก็บอกเบอร์เอาไว้นะครับ 10.5 US นะครับ 44 เซน ก็44 ยูโรนะครับแล้วก็ 28.5 เซนติเมตรนะครับ ด้านล่างนะครับในส่วนของ outsole นะครับเป็นยาง นะครับ ขอโทษนะครับเป็นยาง ทาง Mizuno บอกว่าเป็นยาง X10 นะครับถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยนะครับมีความ แข็งแรงทนทานนะครับน่าจะใช้งานได้นานนะครับ เนาะ โอเคนะครับในวันนี้นะครับก็เป็นส่วนของการเปิดกล่อง Mizuno นะครับ Wave Inspire 16 นะครับเดี๋ยวเป็นอย่างไรนะครับผมขออนุญาตไปทดลองวิ่งก่อนเย็นนี้ นะครับสัก 5 กิโลเมตรแล้วจะเล่า ถึง feeling นะครับแล้วก็ส่วนของดูว่ามันจะ support ได้ดีไหม นะครับวันนี้จะวิ่ง สัก pace 6ถึง6ครึ่งนะครับสัก 5 กิโลเมตรนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวคอยติดตามชมในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ